พาไปที่จังหวัดปัตตานีค่ะ องค์กร BCG Big C มอบประกาศนียบัตรแก่พนักงานที่ช่วยเหลือภัยพิบัติภาคใต้ในห้วงที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณหน้าห้าง Big C สาขาปัตตานีค่ะ มีการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่พนักงาน เพื่อแสดงความขอบคุณและยกย่องพนักงานทุกท่านที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการช่วยเหลือเหตุประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมา โดยมีนางสุวดีอินทชาติผู้อำนวยการเขตภาคใต้ เป็นประธานเปิดงานและมอบประกาศนียบัตร พร้อมกล่าวแสดงความขอบคุณให้กับพนักงานที่มีความเสียสละและมีจิตอาสา โดยมีพนักงาน Big C จากจังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส และอำเภอสุไหงโกลก เข้ารับประกาศนียบัตรจำนวน 103 คน ด้านผู้อำนวยการเขตภาคใต้กล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขององค์กร BCG Big C ที่ไม่แบ่งแยกสาขา ไม่แบ่งแยกพื้นที่ ซึ่งทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญของการช่วยเหลือ และฟื้นฟูจากเหตุภัยพิบัติในครั้งนี้ อย่างแท้จริงค่ะ ทุกความช่วยเหลือที่พนักงานได้มอบให้ ไม่เพียงแต่เป็นการช่วยบริษัทที่ผ่านมานะคะ แต่ยังสะท้อนถึงความเข้มแข็งขององค์กร BCG Big C นอกจากนี้ยังมีการมอบสิ่งของที่ระลึกให้กับพนักงาน และร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน บรรยากาศก็เป็นไปอย่างชื่นมื่นค่ะ